จงเจริญคนชั่วจงพินาศคนดีจงเจริญคนชั่วจงพินาศคนดีจงเจริญคนชั่วจงพินาศคนดีจงเจริญคนชั่วจงพินาศ ดีนี่จะเอาอะวันนี้ฟรีฟรีนะแต่หารสามหารสาม 1 2 3เลย ไม่เป็นไรก็ต้องโกไม่เป็นไรตามสบายตามสบาย
ดูกันหรือยังดูกันหรือยังนี่ดูข่าวดูข่าวดูข่าว
นี่เจนีฉันถามเจนีจริงๆนะว่าเจนีดีใจหรือว่าเสียใจที่พวกเราชาวพระรามชนะฮะ
เออนะเจ๊จวบนะ รู้จะไปกันนักกันหนาเจนีก็เลยเป็นไงเราก็คนพระลานด้วยกัน เลิกกินแหนงแคลงใจกันสักทีขอร้องเถอะนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนครับ สวัสดีครับ
เชิญค่ะเชิญสวัสดีค่ะเชิญสวัสดีค่ะเชิญ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ ครับพี่นักข่าวฮะครับผมบุญคุณใหญ่หลวงครั้งนี้นะครับพวกผมจะขอตอบแทนว่าพวกผม เจ๊จวบพี่ประพันธ์พ่อผู้ใหญ่ ประเกิด แค่นี้ขอเป็นเจ้าภาพเลี้ยงพี่นักข่าวครับเชิญนั่งเลยครับนี่เลยครับนี่เต็มที่
อะไรเนี่ย
อะไรลูก
ขาดเจนีได้ยังไง เจนีเจ้าภาพใหญ่เลยนะจะบอกให้คุณนะคะ
รบกวนหรือเปล่านะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำอย่างเดียวคุณนักข่าวถ่ายรูปเจนีไปนะเอาลงหนังสือพิมพ์ว่าเจนีนะ เป็นเจ้าภาพงานนี้ก็พอแล้วว่าให้เป็นลังเลย
โอ้โหรบกวนนะ
เชิญเลย
50 บาท
เป็นลังเลยลังใครบอก50 บาทไปลูกไปช่วยไปช่วย
มากครับ
จับโต๊ะครับเชิญนั่งนี่ครับ
เป็นลัง
เชิญนั่งครับเชิญนั่งครับเดี๋ยวผู้ใหญ่ช่วย
ครับ
ถ้าสารวัตรได้ข่าวคงจะดีใจนะ
ครับผม
เขาเป็นผู้ชายที่ประเสริฐที่สุดในชีวิตที่เราได้เคยเห็นมาเลยล่ะ
สู้กับใครมาแบบใดจะทำลายทุกสิ่ง สู้ความจริงเป็นอย่างไรไม่หวั่นใครจะยิ่งใหญ่ จะปราบปรามมันต่อไปให้หมดเสี้ยน
มองเผินๆเหมือนจะเป็นชัยชนะของชาวพระลาน
แล้วที่จริงไม่ใช่เหรอคะ
นี่เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเต็มรูปแบบ ระหว่างประชาชนผู้บริสุทธิ์ กับพวกแก๊งมาเฟีย
คือการทำลายล้างคุณเป็นลำดับแรกใช่ไหมคะ
ไม่ทราบว่าวันนี้เราเดินทางมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไรคะ
เพื่อมาขอความช่วยเหลือจากคนท่านครับ เกี่ยวกับเรื่องที่ พันตำรวจตรีใหญ่เวโรจน์ได้กลั่นแกล้งพวกเราในการประกอบอาชีพขับรถยนต์
ใช่ครับ
ไม่ทราบว่ามันสร้างความเดือดร้อนให้มากขนาดไหน
ก็
มาแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
สวัสดีครับพี่ๆน้องๆมีอะไรผมรับใช้เลยครับ
สวัสดีครับท่าน
สวัสดี
กับผมเป็นตัวแทนจากชมรมผู้ขับรถยนต์บรรทุกภาคเหนือครับกับผมได้รับความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสจากผู้ประกอบอาชีพโดยมิชอบของพันตำรวจตรีใหญ่เวโรจน์สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอพระลานจังหวัดพระคำแพงครับผม พวกผมจึงเดินทางมาขอความช่วยเหลือจากคณะท่านครับผม
งั้นพวกเราพักผ่อนได้
ท่านคะทราบมาว่าพันตำรวจตรีใหญ่เวโรจน์แห่งสน.พระลานจังหวัดพระกำแพงเนี่ยได้รับการร้องเรียนมาว่าประพฤติผิดมิชอบท่านคิดว่าเรื่องนี้พวกแก๊งมาเฟียของจังหวัดพระกำแพงอ่ะใส่ร้ายป้ายสีสารวัตรใหญ่หรือเปล่าคะ
หนูทำไมถึงไปคิดว่าต้องมีใครใส่ร้ายป้ายสีด้วยล่ะ
ท่านครับ ก็หลักฐานต่างๆมันแสดงแจ้งชัดนะครับว่าท่านสารวัตรใหญ่เนี่ยเป็นตำรวจที่ดีที่สุดในกรมนะครับเขาปฏิบัติงานอย่างจริงจังเป็นตำรวจที่ซื่อสัตย์อย่างนี้ก็ไปขวางผลประโยชน์ของพวกกินเมืองทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบอย่างแน่นอนนะครับท่าน
เอางี้แล้วกันนะขอผมขึ้นไปพบผู้ใหญ่สักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมจะลงมาบอกว่าใครผิดใครถูก
ท่านมารับคำสั่งจากผู้ใหญ่ว่าจะให้ใครผิดใครถูกเหรอคะ
หนูประเทศเราเนี่ยเป็นประชาธิปไตยนะใครผิดใครถูกนะเขาว่ากันด้วยหลักฐานไม่ใช่มาให้ใครสั่ง รู้เปล่า นะขอตัวก่อนนะ
เหนียวเหมือนเดิม ไม่ได้อะไรเลย
พวกเราดูข่าวสิวะ มันจ้างรถพวกรถขับรถ10 ล้อเนี่ยป้ายสีสารวัตรใหญ่อะแล้วก็ป้ายสีพวกเราด้วยมันทำคิดได้ไงวะ
ใช่ไม่ได้
ผู้กองครับ ไม่ทราบว่าผู้กองดูข่าวนี้ยังครับ ผู้กอง มันทำอย่างนี้ท้าพวกมันดวลเลยดีกว่าทำได้ไงเนี่ย
เราทำอย่างนั้นไม่ได้พวกเรามันตัวเล็กเกินไปสู้มันไม่ได้หรอกตอนนี้ อย่างนี้มันเรียกว่าเล่นไม่เลิกนี่ว่า พวกเราอย่าแตกแยกกันก็เป็นใช้ได้นะไม่ว่ามันจะเจาะเข้าไปในรูปแบบไหนก็ตาม
ไม่แตกมันก็ต้องเหมือนแตกแหละครับผู้กองถ้าเขาสั่งย้ายเราทั้งโรงพักอะ
ดิฉันคิดว่าถ้าเกิดว่า ข้อมูลเนี่ยเป็นความจริงนะคะท่านสารวัตรใหญ่จะต้องโดนอะไรแน่ๆเลยค่ะ
เขาใช้คุณมาเยาะเย้ยผมเหรอ
เปล่านี่คะเพียงแต่ว่าดิฉันเป็นห่วงท่านสารวัตรก็เท่านั้นเอง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าท่านสารวัตรย้ายไปแล้วเนี่ยคุณคำแพงคงจะต้องตามไปด้วยใช่ไหมคะ อย่างนี้แล้วก็คนข้างๆดิฉันคงจะต้องอกแตกตายแน่ๆเลย
ไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอก คุณเป็นห่วงตัวเองจะดีกว่านะ เพราะคนที่จะไปไกลจริงๆก็คือกำนันฉลองโชคเจ้านายคุณ แล้วคุณก็จะเดือดร้อน เพราะคงจะไม่มีใครในอำเภอพระลานเนี่ยจะมีเงินจ้างคุณแพงๆแบบนี้
ถ้าข้อกล่าวหามีมูลน่ะเหรอ กรมตำรวจจะต้องปฏิบัติตามระเบียบคือตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง
แล้วไงคะ
ข้อหาที่ตัวแทนชมรม10 ล้อร้องเรียนเป็นข้อหาฉกรรจ์ เรียกและรับเงินเพื่อแลกกับการไม่ตรวจจับรถยนต์บรรทุก อันเป็นการทำผิดทุจริตต่อหน้าที่
แล้วโทษล่ะคะ
ผิดกฎหมายระเบียบข้าราชการพลเรือน มีโทษหนักถึงไล่ออกจากราชการ และผิดกฎหมายอาญามีโทษถึงจำคุก
ไอ้ทุยไอ้โสโครก ดู มันจ้างพวก10 ล้อใส่ความสารวัตรใหญ่นี่ผู้ใหญ่ดูเห็นไหมเห็นไหมนี่ ตัวเบ้อเร่อเลยแหม ดูได้เลยดูได้เลย
น้าพันรู้จักนายอุ่นใช่ไหมคะ
อ๋อไอ้อุ่นนี่เป็นลูกพี่ลูกน้องผมฮะครู
นั่นแหละค่ะเขาเป็นคนหนึ่งที่เป็นตัวแทนไปเรียกร้องกับพวก10 ล้ออ่ะ
ฮะ เอ้ยมานี่ดิ นี่ครับไอ้อุ่นจริงๆด้วยไอ้อุ่น
เร็วจริง
ไหนนี่ เห็นไหมเฮ้ย
ตายแล้วจริงด้วย
นี่มันไอ้ไซหลานป้าเกิด
ไหน
ไอ้ไซหลานป้าเกิด
จริงเหรอจริงเหรอ ไหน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 
นี่หลานตัวเองไง
เดี๋ยว
ไม่รู้จักสั่งจักสอนบ้าง
คุยกับลูกหลานดีไง
หลานตัวเองจำไม่ได้
ผู้ใหญ่เอาแว่นมานี่เอาแว่นมาเอาแว่นมา
อย่าให้แตกนะ
แหม เฮ้ยไอ้ไซ ไอ้ไซ ไอ้ทุเรศ โอ้โหประเดี๋ยวแม่ตบล้างน้ำซะเลยมึงทำอย่างนี้ใช้ได้เหรอกูอายเขานะมึงฮะแหมจริงๆนะเสียดายเหลือเกินที่มึงเป็นหลานกูแบบนี้นะกูจะต้องไปตบมึง จะไปเรียกมันมาเอง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เอาเป็นว่าผมขอรายชื่อทุกคนที่ไปประท้วงแล้วกันนะครับถ้าเกิด
น่าจะได้นะคะเพราะว่าคนที่ไปประท้วงเนี่ยเป็นลูกหลานของชาวพระลานทั้งนั้นเลยให้เขายื่นคำร้องออกซะคงจะหมดปัญหาค่ะ
เดี๋ยวป้าจัดการเองนักข่าวใจเย็นๆเดี๋ยวไปจัดการกับมันเอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขี้เกียจสู้กับมันเหรอครับครู
แน่แล้วสิคะเรื่องอะไรจะยอมให้สารวัตรใหญ่คนดีๆไปยอมให้พวกคนชั่วๆล่ะ
รู้สึกว่าคุณครูเนี่ยจะห่วงสารวัตรใหญ่ออกหน้าออกตากันไปนะครับ
นี่คุณนักข่าวจะบ้าไปแล้วเหรอคะ ฉันที่ฉันปกป้องเขาเนี่ยหมายถึงปกป้องคนในพระลานนะแล้วก็ลูกหลานชาวพระลานทั้งนั้นปกป้องความยุติธรรมให้อยู่คู่พระลานหรอกค่ะ
อ๋อเดี๋ยวครับครู หวังว่าครูคงไม่เอาเรื่องนี้มากลบเกลื่อนนะครับ
คุณนักข่าวถ้าจะบ้าไปบ้าไกลๆนะคะฉันเป็นครูนะคะแล้วสารวัตรใหญ่ก็มีเมียแล้วฉันคงไม่เอาชื่อเสียงเกียรติภูมิของคนเป็นครูไปแลกหรอกค่ะ
ไม่ทำ แต่ก็คิด
สู้กับใครมาแบบใดจะทำลายทุกสิ่งสู้ความจริงเป็นอย่างไรไม่หวั่นใครจะยิ่งใหญ่จะปราบปรามมันต่อไปให้
มันน่าเจ็บใจทำไมเมียเห็นไหม เห็นไหมเจ๊จวบก็ไอตัวดีละเนี่ยไอตัวดี แหมมึงมาพอดี มึงมาพอดีไอ้ไซมึงทำอย่างนี้ได้ไงมึงทำอย่างนี้ได้ไงไอ้ไซ
อะไร อะไร
มึงบอกสารวัตรใหญ่กับพวกตำรวจพระลานเนี่ยขูดรีดพวกมึงเหรอฮะอย่างนั้นใช่ไหมฮะ มึงไม่ต้องมาสันหน้าแล้วไม่ต้องมาปฏิเสธเลยมึงรู้ใช่ไหมว่าสารวัตรใหญ่เข้ามาที่พระลานเนี่ยพระลานดีขึ้นขนาดไหนฮะ แล้วมึงยังที่เขามึงกีดขวางพวกมึงเนี่ยให้พวกมึงอะทำให้ถูกกฎหมายมึงเข้าใจไหมเฮ้ยไอ้ไซ
เดี๋ยว
มึงเข้าใจกูไหมมึงเข้าใจกูไหมกูละแค้นแค้นมึงนะ
ใจเย็นใจเย็น บอกอะไรให้นะ แล้วอยู่ๆเขาก็ไม่ได้มากวดขันนะ เพราะว่าทางการเนี่ยก็ได้มีหนังสือส่งไปให้ผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของรถบรรทุกทุกคน ไปประชุมร่วมกันแล้วเพื่อจะได้ชี้แจงให้ทราบถึงเหตุผลแล้วก็ปฏิบัติตัวให้ถูกต้องตามกฎหมายเข้าใจไหม
และทั้งนี้นะก็เพื่อความปลอดภัยของผู้ที่ใช้รถใช้ถนนรวมทั้งคนเดินเท้าแล้วก็ตัวคุณด้วยที่เป็นคนขับเนี่ยเข้าใจไหมคะ
แต่ละพวกเองก็กลับไปร้องเรียนนะว่าถูกพวกเขารีดนาทาเล่นข่มขี่ข่มเหง ตำรวจพระลานคนไหนว่าที่เอาเงินเองอ่ะเองลองบอกมาสิ
ใช่นี่มึงมานี่ตัวดี
เดี๋ยวป้าเก็บถุงเก็บปุ๊บมานี่
ฮะไอ้ใส่พฤติกรรมของมึงเนี่ยนะ มันบ่นทำลายความสงบสุขของกูแล้วของพวกชาวพระลานฮะ พวกมึงอ่ะจะไล่คนดีๆที่คุ้มครองพระลานออกไปใช่ไหมฮะมึงไม่ต้องมาเรียกกูว่าป้ามึงไม่ต้องเลยแล้วปีใหม่ปีนี้นะมึงไม่ต้องพาเมียกับลูกมาไหว้กูกูไม่นับว่ามึงเป็นหลานกูอีกแล้วกูไม่ฟังมึงแล้ว
ป้า
เฮ้ย
ป้าเดี๋ยวก่อน
เราไม่ได้ ออกรับแทนแล้วไงฮะ ไม่ใช่ไม่ได้มาออกรับแทนว่าจะมาด่ามัน ไอ้บ้า ไอ้บ้า นี่ว่าถามจริงๆนะลือรู้ไหมที่ลือไปร้องเรียนอย่างนั้นนะฮะคนเดือดร้อนนะไม่ใช่สารวัตรใหญ่นะพวกอ้วนเดือดร้อนรู้เปล่า
นี่ แล้วถ้าสารวัตรใหญ่เด้งไปนะไอ้พวกคนชั่วก็เข้าคลองเมืองหวยบอลซ่องก็เปิดกันเพื่อมือปืนนี่เต็มเมืองหมดเลยรถไอ้พวกสุจิตชนอย่างพวกข้าเนี่ยนะทำมาหากินได้เท่าไหร่นะไอ้พวกกระสือมันก็สูบไปกินหมด
แล้วมึงจะถอนไม่ถอนไอ้ไฟถ้ามึงไม่ถอนนะมึงไสหัวไปจากพลานมึงไม่ต้องเหยียบมาเลยแล้วมึงไม่ต้องมาเรียกกูว่าป้านะมึงเข้าใจไหมนะกูไม่นับว่ามึงเป็นญาติกูอีกแล้วเนี่ยแล้วสร้อยเส้นเนี้ยนะกูตั้งใจจะซื้อให้เปียกลูกมึงกูไม่ให้แล้วกูเสียดายดีกูไม่เสียเงินหลายหมื่น
ถอนเนี่ยป้าเดี๋ยวผมจะพาไปถอนเดี๋ยวนี้ป้า
มึงรีบไปเลย มึงรีบไป
ดีครับดีครับดีครับ ถอนเฉยๆไม่ได้นะครับ ต้องอัดใส่เทปไปด้วย เพราะว่าคุณเนี่ย ถูกหลอกไปร้องเรียนนะครับ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่แม้ดีจริงๆคุณนักข่าว พวกลือทำได้เปล่าพวกลือทำได้เปล่า
ทำได้ไหมครับ ว่าไงครับ